ที่บริเวณลานจอดรถสระว่ายน้ำทัพเรือภาคที่ 2 อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา พลเรือโทสุนทรคำคล้าย ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 เป็นประธานเปิดตลาดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันราคาถูก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในสถานการณ์การระบาดโควิด -19 ให้กับกำลังพลของทัพเรือภาคที่ 2 โดยมีสมาชิกชมรมภริยาทหารเรือทัพเรือภาคที่ 2 นำสินค้ามาจำหน่าย รวมทั้งฝ่ายต่างๆก็ได้นำสินค้ามาจำหน่ายในงานเช่นเดียวกัน และภายในงานได้มีดนตรีบรรเลงเพลงให้ผู้ที่มาซื้อสินค้าได้ฟังตลอดเวลาสำหรับการเปิดตลาดในวันนี้ข้าราชการทหารเรือและครอบครัวของกำลังพลที่มีบ้านพักอยู่ในบริเวณนี้เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปซึ่งจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันกันอย่างต่อเนื่องและบางร้านก็หมดอย่างรวดเร็วพลเรือโทสุนทรคำคล้ายผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 กล่าวว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์การระบาดโควิด -19 ในพื้นที่ทำให้สภาพเศรษฐกิจและค่าครองชีพของกำลังพลสูงขึ้นเป็นจำนวนมากทางทัพเรือภาคที่ 2 ได้มีนโยบายในการช่วยเหลือค่าครองชีพดังกล่าวทางสมาคมภริยาทหารเรือทัพเรือภาคที่ 2 และทัพเรือภาคที่ 2 จึงได้ทำโครงการตลาดสินค้าราคาถูกให้กับกำลังพลและครอบครัวได้จับจ่ายใช้สอยรวมทั้งเป็นการสนับสนุนค่าใช้จ่ายบางส่วนให้กับกำลังพลเพื่อให้กำลังพลมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับการจัดตลาดสินค้าราคาถูกมีการจัดในช่วงเวลาตามความเหมาะสมประมาณ 3 ไตรมาสสักครั้งหนึ่งหรือแล้วแต่โอกาสที่เหมาะสมต่อไป